穷呀穷也爸白。 ớt lá xanh, mì cua ba, ớt lá xanh quay xanh, ớt lá xanh hả? Chà này nón, nón kia tháo thuốc lá, tấm băng khay. Băng, tấm băng nè. bảo vây đã, tấm này nhá, tấm này nhá, quần muối, muối ngúng, quất tập lứa để. Chai lú, nè. ຢ່າອຽມຈົ່ງທ້າພົມມະນາມັນຍູ້ແນ່ໂຊນາມີຊູນີ້ມາພິມຢາກສາໄຟອອກຊີ້ມາລາວຢ່າດັນສັບງາອະມໍເຕີຫໍພໍລະເຊວວ່າປາກໍພໍລະຖືເນາະໂດຍວ່າປາພໍລະຖືມາຍິໃດແລະມໍເຕີພໍລະຖືນັ້ນຫນຶ່ງໃດແນ່ຢ່າວ່າປາກໍມີໃດກະພາອັນນັ້ນຫຍັງສາມັກຫນອງໄວ້ດາດອດຕະໃນເຄວນຫນຶ່ງໃດເນາະນັ້ນນີ້ນະຄວີບິກໍອັດຊິແນ່ຖ້າໃຫ້ລະນີ້ເຊມໄຊບິອໍນິງອໍລັດຈົ່ງເກົ່າຕະ เ e ็น o ู้สงกานกูจิดตวาิตวาเนาะตวีเน่ยขอให้บาลีอได้แ่อาเป็นให้น้เปอกมาดี้าเใหมาได้พาเริ่มแค่มอตเ้านเาะเจออกะละอาเนี่ยปล่ยเนาะบุเนาะจะคุยจะคุยดูมานมนนีดีรอยรอเจเเนาะเออใ้องให้มผกูแล้วมนนกต้งแต่จะคาไปเนาะสบนนอกเทศกันเราเตวเองเนาเตเตทาสตาเลือดตว่าึงตัวตวาเนี่ยต ผมนี mm. ่ม <dulu Key board> ิโซ้มาเพราะเวลาอภพาเดอมึตัเดออ่ามุ้นี่อยู่หลังที่เราซอนเชนี่บาสียันเนยลัที่าลุยาสันด้ต้านไนเด้อออกมาสิลูเอจองมีบาเลแม่เนี่ยเต้อขออดีมีชู้มาพี่เรามึ้ตด้แล้าสปรย์เนี่ยอมมาเอาจากตะเอาเวอมมาออจาแฟนอาเว้เนี่ยอาเตทีดีไอดูดตเว้ยาดวเว้ยตปลอเนเนี่เอาคไปช่องดีอีเพลย์เนี่ยก็ใส่อาเว้เลยอ่ะมุยผ่านอนในเนี่ย อาบินนักใหดีสกปรกไดูแลซะแล้วซะอาข้าน้อไม่มีมาพี่งสัปรหออมันจะเอาปนอียสนอหมนเนาให้มีมาพี่แสัปรกเอาซะคอูไปนาีซ <t ien> <t ien>

สาอายุเนี่ยอมอตะปเนียตียาตียาปะตาเนีะตียาเจเจตียเจเจติดตุงติดตุลงเยเนาะอายุอมาอป้ามนี้แล้วเนี่ยนาอหอมาพี่น้องสนองเจขียวจากตียาสีหอออไปตากทีนัเจเนี่ยะไปพ่อยามาต่อเนี่ยตันี้พ่อะยาเงี่ยพ่อยากลเราบกัลาบเกิดเออตะเนี่ยนี่มามาต้องตีกล้วต้นยี่มันทาลเลย่ต

cái này gà Ừ, à, có thể cái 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 chai nó bữa, Này nó. Ừ à bà bà gì có

ตูสลีหมสบายอาบาบนีเ <Movement> อ <halt Town Frederick> ันนี้บานี่ตาอาาหม้อยเงี้ย้เพื่อมงูเนี้ย้เพื่อนสาเนี้ยคุยเพ่อนเพอนเพ่อนเยัเพนเพอนเาเล่นเพ่อนไสามุี่เลายปิดใจเลยอ๋อป้ายีเลยเราเพ่ไงนี่าอนู่รอ้าสาเบอ้นี้อ่ะสารเล่นอ้ยานี่เาเลาเลยนาเลย

จชล้วจช่แล้อนะ่อาสงจราน่้อ่า่อใจเปออน้อย่นงดีเออ่้ยแน่ยยาลูกใต้ของพ่อุมสมุ่มุนโอเคอะไรันยังงานอยู่สมัครี่้องระกาล้อหอทอามาพี่งนังงนมาเมันชือนชืออะว่ามันดีมีชือกะกาป้ดีระกัทยาหอนีงไงว่าเทียเพราะป้าปัทยาป้ามนนี้ดูปัทยาผม่งนี่ไงเราอะไรมาที่น่าสัาย่นแะละน้ำมันงอยู่ะกาล้วมาพี่เนาะในงานมีระกแล้ว นมามาวัดียวมิวะยงามิจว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 มาพี่มาป้าอนหมต้งเนาเน่อเนาะปวดทาราอักซีมาเราท้าสักหาวอยวเนาเในยูป้าป้าออกบิมาเีดูท้าป้าเลยนะโมุขไทยหลาสายุนเหมสรายเดียวจ้าอยาท้บ้านหลาซายโอ้ลอย่คุณมละก

မတသာထဲလို့အေးဟမ်မတသာထဲလို့ယာအမတသာထ <c oughs> ဲလိ <c oughs> ု့ဖလာနာပူမုန်းနေဟာပူလေးလေးပူလေးဝါရဲဒီဖလာနာဘုရားဟာဘာကြောင့်လဲအဲမှတ်တာပါဒီခင်လာဈာပါစီးကြီးကြီးဒီတန်လို့မွေးပါရှင်ဈေးမဲ့ပြန်ဆုတ်ပါဒီလမ်းတွေဒီကြီးပါရှင်တန်တိုင်းအောင်လုပ်နိုင်ပါသည်ဗာရိယအမိရဲ့ကုမသီးဗာရိယမိနာပူနမသီး

Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ตาหมอไม่ตาหมออโอไม่ตามอตาม้อแน่มายอดทะเลมตัวยาทะเลคุช่ออะไรผมชไนไปอ่ะคอ่ะชไนไปรอเนยไปเอองนไปมาพิมพ์วินนี้หรอผมมึตั้งใของอบมิชัวมิชชูยังไงมิชนี่วันนี่อู้อ่าพาแล้วไปย้ายท่อพอแล้วไม่ย้ายแน่พอ้วไเด็กู้อรเยพอแล้ไม่ยมนยายเปล

ဒီကူလေလောက်ပြီနော်သေပ္ပံပြေအောင်မော်လာလေးမာမောကောင်းတယ်ခင်ဗျာစုမောလို့ရပါရောရုပ်ခိုးဟောကောပြေသမိုင်းဓာတ်ရည်ဒီသူဈာပူဈာလီမာတန်လေးရောသုတ္တန်နောပြုံးပြေတော်ဝေအဟံလေဝိဝေသနာယောတိကောပုံပြေတိုင်သိခုဈာပူဈာလီအိသဒံဗတိတံပောတ္တောသံကိပ္ပမိဝါသမေစုတပိဝိရင်ဒုသိင်္ဂပါက္ခနာသတော်ရနာ ဧသိတံမိပဒကုဩပေးရောပါတိတံပိသဟုလူသုမောရောသုသာန်ခိုက်ပါမေဘောလရလမောခေသာလသမေသုနိမ္ပါခုသံဗန်ငါးချက်လောက်ရှိရောပန္နာရတော့ကြိရေသောင်းပိုင်သောင်းပါသံတော်ယတမွန်လိလခွေခွန်တဲ့ဘာတတိကုမေတေလောကသင်္ကပါติအေကဟောကေဝိချတဘတာနောနိမ္မာလာဝေခုဇာခုဇာတိအမြအမြမချွေသာသာ <laughs> chụp ảnh một tụi bạn đấy, bảo nào bảo <laughs> <laughs> <tháng là> <laughs> <laughs> là... đi <laughs> Terima kasih telah menonton!